กฏแห่งกรรมเรื่องที่สิบเก้าวัยรุ่น กลางดึกของคืนวันหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นวันที่บุตรชายของข้าพเจ้าขออนุญาตไปงานต้อนรับน้องใหม่ ของสถาบันการศึกษาชั้นสูงแห่งหนึ่ง คืนวันนั้นข้าพเจ้ารู้สึกกระวนกระวายใจด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากทราบข่าวมาว่าในตอนเย็นวันนั้น ว่าการต้อนรับน้องใหม่ของสถาบันนี้ บรรดานักศึกษารุ่นพี่ที่เป็นชายจะมอบกรอกสุรายาเมากับพวกน้องใหม่ ที่เป็นชายจนเมาหมดสติ แล้วอุ้มไปหอพักเพื่อจัดการแก้ไขพยาบาล เป็นวิธีการต้อนรับที่ออกจะแปลกประหลาดอยู่เท่าที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินมา และรู้สึกว่าน่าจะเป็นห่วงมาก สำหรับผู้อื่นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน ขบขัน คลึกครื้น และเป็นของธรรมดา แต่บังเอิญข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่ชอบการดื่มสุรายาเมา เพราะชีวิตข้าพเจ้าเคยผ่านมา รู้คุณโทษของมันดี ฉะนั้นจึงไม่ยอมให้บุตรของข้าพเจ้าดื่มเป็นอันขาด และถือเป็นข้อบังคับประจำบ้าน ถ้าหากผู้ใดที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าฝ่าฝืนไปดื่มสุราเมามายแล้ว ข้าพเจ้าถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรง ตอนเย็นวันงานนั้น ข้าพเจ้าได้เรียกบุตรชายมาพูดว่า เธอก็รู้แล้วนะ พ่อไม่ชอบคนกินเหล้าเมายา ยิ่งถ้าคนนั้นเป็นลูกของพ่อ ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัย ฉะนั้นถ้าเธอหลีกเลี่ยงการดื่มไม่ได้ ก็ไม่ควรไป แม้ว่าเธอจะถูกมอมหรือถูกขอร้องประการใดก็ดี เธอจะอ้างเหตุผลอย่างไร พ่อก็ไม่ยอมยกโทษให้เป็นอันขาด จำไว้นะ ข้าพเจ้าเห็นบุตรชายทำหน้าเศร้าแสดงความหนักใจ และตอบว่า เป็นประเพณีเข้ามานานแล้ว ผมไม่รู้จะฝ่าฝืนอย่างไร ครั้นผมจะหลบไม่ไป ก็ได้นัดกับเพื่อนฝูงไว้แล้ว ไม่อยากให้เสียคำพูดจึงจำเป็นต้องไป ถ้าเธอเป็นคนขี้เมาในคืนนี้ ก็ไม่ต้องมาให้พ่อเห็นหน้าอีกต่อไป จงจำไว้ เธอต้องกลับมาโดยไม่แตะต้องสุรายาเมา คิดว่าเธอคงเข้าใจดี ครั้นแล้วบุตรชายข้าพเจ้าก็ไปงานโดยจิตใจที่ไม่สู้สบายใจนัก ฉะนั้นคืนนั้น จะพ้นเที่ยงคืนไปนานแล้วก็ดี ข้าพเจ้าก็ยังไม่หลับ ผุดลุกผุดนั่งขึ้นมาหยิบหนังสืออ่าน เพื่อฆ่าเวลาในการรอการกลับของลูก แต่แล้วก็อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะจิตใจไม่ได้อยู่ที่หนังสือ สายตาคอยจับที่ประตูนอกว่า เมื่อไหร่จะเห็นแสงไฟหน้ารถยนต์ เมื่อไหร่จะได้ยินเสียงเปิดประตู ความเป็นห่วงทำให้จิตใจไม่เป็นสุข ความเงียบในกลางดึกทำให้นึกถึงเรื่องเก่าๆเมื่อตัวเองยังอยู่ในวัยรุ่น นึกถึงการเริ่มดื่มสุราครั้งแรกในชีวิต เรื่องในอดีตช่างจำได้ติดหูติดตาหวนนึกถึง เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงบลง โดยฝ่ายพันธมิตรเป็นผู้มีชัย ครั้งนั้นทหารอาสาสงครามไทยเรากลับมาจากยุโรป ถึงประเทศไทยรุ่นสุดท้าย ทางราชการและห้างร้านต่างๆประดับธงทิว จุดประทีปโคมไฟกันอย่างสว่างไสว มีมหรสพสมโภช ต้อนรับทหารหาญของชาติ เวลานั้นอายุของข้าพเจ้าอยู่ในวัยที่ยังมองเห็นโลกแคบ ข้าพเจ้ากับพวกเพื่อนจึงชวนกันออกเที่ยวเตร่ เราเริ่มออกจากบ้านตั้งแต่เย็น ตั้งใจจะเดินเที่ยวดูไฟประดับในสถานที่ต่างๆ อย่างสวยงาม และกำหนดว่าจะให้ถึงในวังหลวงให้ค่ำพอดี เมื่อได้เวลาจุดโคมไฟ ได้พากันเดินเลยปากตรอกเต้าไปหน่อย ก็มีร้านขายสุราแขวนธงแดงเป็นเครื่องหมาย เราได้แลเห็นเพื่อนร่วมเรียนหลายคนกำลังนั่งดื่มสุราในร้าน พอเดินผ่านหน้าร้านเพื่อนผู้หนึ่งตาไวมองเห็นพวกเราผ่านไป จึงวิ่งออกมาตามเข้าไปในร้าน ข้าพเจ้าตั้งใจจะไม่ยอมเข้าไป แต่เสียอ้อนวอนเพื่อนไม่ได้ เข้าไปนั่งในร้านนั้น ร้านนั้นเป็นร้านจำหน่ายสุราอย่างเดียว มีสุราชนิดต่างๆ และยาดองเหล้าใส่ในขวดโหลเรียงราย ข้าพเจ้าเห็นเพื่อนคนหนึ่งได้สั่งให้เจ้าของร้านตักสุราใส่แก้วมาแจกเรียงตัว รวมทั้งข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอตัวไม่ดื่มเพราะดื่มไม่เป็น คนอื่นเขารับแก้วมาแล้วก็ดื่มกันอย่างสนุกสนานสวนเสเฮฮา มีข้าพเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ปฏิเสธ เพื่อนฝูงหลายคนพยายามอ้อนวอนข้าพเจ้าดื่ม ข้าพเจ้าก็ยังไม่ยอมดื่ม และพวกเพื่อนไม่ละความพยายาม เพื่อนคนหนึ่งได้ตัดพ้อต่อว่าเป็นเชิงเยาะเย้ยถากถางข้าพเจ้าว่า เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ถ้าไม่ดื่มเหล้าก็ไปนุ่งผ้าสิ้นเสียดีกว่า คำเยาะเย้ยนี่เองทำให้ข้าพเจ้าผู้ยังยาวต่อความคิด ยาวต่อโลก ยาวต่อสิ่งที่ผิดและถูก ชั่วและดี มุมานะคิดว่าตัวเรานี้ก็เป็นลูกผู้ชาย จะไหนจะให้คนอื่นดูหมิ่นเยาะเย้ยอยู่ทำไม ข้าพเจ้าจึงยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มอย่างฝืนใจ เป็นการดื่มครั้งแรกในชีวิต เพื่อนฝูงที่ร่วมโต๊ะต่างตบมือแสดงความยินดี เขาคงดีใจที่ทำให้ข้าพเจ้าดื่มได้ ต่างก็ร้องว่า ลูกผู้ชายต้องอย่างนี้สิ ข้าพเจ้าเวลานั้น จะร้องไห้หรือหัวเราะดีเพราะเหล้าที่ผ่านเข้าลำคอนั้น มันเฟื่อนเฟื่อนร้อนวูบวาบในลำคอชอบกล ไม่หอมหวานเหมือนที่คิดไว้ก่อนดื่ม ต้องถ่มน้ำลายออกมาอย่างเสียกิริยา เพื่อให้คลายความขื่นคอ เพื่อนๆก็พากันหัวเราะเมื่อเห็นข้าพเจ้ามีสีหน้าตื่นตื่น แล้วก็พากันเรียกข้าพเจ้าไก่อ่อน บางคนยื่นกับแกล้มส่งมาให้แก้เฟื่อน ข้าพเจ้ารับมากินอย่างสังกตาย ประเดี๋ยวก็ร้อนวูบวาบตามหน้า รู้สึกว่าหูร้อน และหูหนาขึ้น หน้าก็ชักจะตึงๆ ท้องไส้ก็ร้อนวูบวูบบ้านช่องดูคล้ายกับว่ามันสั่นโคลงเคลง และเริ่มหมุน นี่แหละคือการเริ่มต้นการดื่มเหล้าของข้าพเจ้า ต่อมาข้าพเจ้าในความคิดของเพื่อนๆก็เริ่มดื่มเต็มตัวชนิดขี้เมาหัวราน้ำ ข้าพเจ้ามาคิดว่า ผู้ที่อยู่ในวัยรุ่นนั้นอาจจะถูกชักนำไปในทางดีหรือทางชั่วได้ง่ายกว่า วัยรุ่น เพราะยังอ่อนต่อโลก ยังอ่อนต่อความคิด มักจะไม่สามารถทนทานการเยาะเย้ยดูหมิ่นได้ง่ายกว่าวัยอื่น มักดื้อดึงพยายามทำสิ่งที่ตนไม่เคยทำ เพราะอยากจะเป็นคนเก่งเป็นลูกผู้ชายสมกับคำโบราณว่า คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนดีมีสีแก่ตน คบคนชั่วอัปราชัย ต่อมาภายหลังเพื่อนที่เคยเยาะเย้ยข้าพเจ้าในเรื่องการดื่มเขามีครอบครัวและมีบุตรชายคนหนึ่งอายุประมาณสองขวบ เมื่อผู้ใหญ่เลี้ยงสุราเมรัยกัน ก็เรียกเด็กน้อยเข้ามาจับสุรากรอกเข้าไปให้เด็กดื่ม เมื่อเด็กเดินร้องไห้เมาโซเซ พวกผู้ใหญ่ก็เห็นเป็นของสนุกขบขัน บิดาของเด็กทำท่าคล้ายจะอวดเพื่อนว่า ลูกอ้วนเนี่ยเป็นลูกผู้ชายตั้งแต่เล็กๆข้าพเจ้าแม้จะเป็นคนขี้เมาหยำเปคนหนึ่งไปแล้วก็ตาม ยังนึกติเตียนและเวทนาสงสารเด็ก มิได้รู้สนุกสนานไปด้วยเลย ต่อมาข้าพเจ้าได้ตัดสินใจเลิกดื่มเด็ดขาดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าเลิกดื่มได้ ดังที่ข้าพเจ้าได้บันทึกไว้ในเรื่องครั้งหนึ่งในชีวิต ภายหลังต่อมาเพื่อนผู้ถือคติว่าเป็นลูกผู้ชายต้องดื่ม ยิ่งนานวันไปก็ยิ่งดื่มมากขึ้นทุกที จนติดเป็นสันดานไม่สามารถจะเลิกได้ แต่เป็นคนใจใหญ่ชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงซึ่งต้องสิ้นเปลืองทรัพย์สินเสียสุขภาพ ต่อมาสมองก็เริ่มเสื่อมลง ต้องเที่ยวขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงเพื่อยังชีพ หลายครั้งที่แกมาหาข้าพเจ้า เมาจนพูดอะไรแทบไม่รู้เรื่อง พูดได้แต่เพียงว่า ขอสตางค์อ้วจนเต็มที ทำให้ข้าพเจ้าสังเวชใจและสงสารอย่างที่สุด เขาและข้าพเจ้าเป็นเพื่อนฝูงเก่าแก่กันมา ข้าพเจ้าจึงพยายามช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ ภายหลังก็ถึงแก่กรรมลงด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง น่าเศร้าใจที่สุดในชีวิตของเพื่อนผู้นี้ นี่ถ้ารู้จักประมาณตัว และไม่ประมาทชีวิตก็คงไม่อับเฉาถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้าคิดแล้วก็เศร้าใจ ความเงียบสงบของราตรีภายหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าหวนนึกแต่เรื่องเก่าๆร้อยแปดในอดีตที่ชีวิตผ่านพ้นมาแล้ว ใจหนึ่งก็คอยนึกว่าเมื่อไรลูกจะกลับมาถึงบ้านสักที และถ้ากลับมาแล้ว ถ้ามีกิริยาเปลี่ยนไปในทางมึนเมา ข้าพเจ้าจะทำอย่างไร แต่แล้วก็นึกมั่นใจว่าลูกของข้าพเจ้าไม่ดื่มเหล้าในคืนนี้เป็นแน่ แม้กระนั้นจิตใจก็ยังกระวนกระวายไม่หาย ข้าพเจ้าเพิ่งจะมารู้สึกตัวเอาเมื่อคราวนี้เองว่าอันความรักความห่วงใยของบิดามารดาที่มีต่อบุตรนั้นสูงสุด ยากที่จะหาความรักความห่วงใยอันใดมาเปรียบเทียบได้ เป็นความรักที่บริสุทธิ์และละเอียดอ่อน เสมอต้นเสมอปลาย ข้าพเจ้าก็มาได้สำนึกกับตัวเอง ยังทำให้หวนไปคิดถึงครั้งหนึ่งในอดีตสมัยแผ่นดินพระมงกุฎเกล้านั้น มีงานฤดูหนาวที่สวนจิตรลดา เป็นงานที่หรูหราเอิกกระเริกคลึกครื้นที่สุดงานหนึ่งในสมัยนั้น มีการออกร้าน มีร้านของเจ้านายฝ่ายใน และร้านของข้าราชการพ่อค้า ส่วนรอบนอกเป็นร้านสำเพ็ง ทางด้านนี้มีการพนันประเภทที่สองเช่นน้ำเต้าปูปลา จับยี่กี และเต๋าเขย่า ผู้คนจึงพากันมาเที่ยวมากมาย คืนนั้นข้าพเจ้าได้ขออนุญาตผู้ปกครองไปเที่ยวในงานนั้นด้วย เพื่อนคนหนึ่งได้นำรถมารับข้าพเจ้าไปด้วยกันสองคน เราเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินกับการนั่งรถกระดอนขึ้นกระดอนลง สมัยนั้นเรียกว่ารถเหาะ แต่ความจริงเป็นรถที่ใช้รางเหล็กประกอบขึ้นเป็นโครงสูงจากพื้นดิน แล้วก็วางรางจากที่สูงลงต่ำ และจากต่ำไปที่สูง เหมือนลงจากภูเขาแล้วขึ้นภูเขาอีกลูกหนึ่ง และการลงจากที่สูงนี้เองที่ส่งไปถึงปลายทางได้อย่างสบาย มีผู้คนพอใจนั่งกันมาก เพราะมันทำให้ตื่นเต้นหวาดเสียวและสนุกสนาน พวกสาวๆร้องวีดว้ายไปตามกัน เมื่อขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็ดิ่งลงต่ำ ข้าพเจ้าเองกับเพื่อนๆก็เพลิดเพลินเป็นเวลานาน ขึ้นแล้วขึ้นอีกจนดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาว และเราก็ออกจากรถเหาะไปเดินดูร้านในสำเพ็ง สำเพ็งเป็นชื่อเรียกในบริเวณรอบนอกของงานสมัยนั้น ซึ่งมีร้านขายอาหารและการละเล่นต่างๆ และการพนัน พากันเดินดูร้านโน้นนิด ร้านนี้หน่อย จนบางร้านในสำเพ็งจุดประทัดเปิดร้าน เพราะลูกค้าไม่มีเล่น เวลาจวนสว่างแล้ว ถามจึงรู้ว่าเป็นเวลาตีสี่นาฬิกา เป็นวันสุดท้ายของงาน พวกจีนจึงจุดประทัดไหว้เจ้าแล้วก็เลิกร้าน ข้าพเจ้ากับเพื่อนจึงรีบออกมาจากในงานขึ้นรถกลับบ้าน เพราะรู้ว่าทางบ้านเป็นห่วง เพราะไม่เคยเที่ยวดึกเช่นนี้มาก่อน ครั้นมาถึงบ้านจวนสว่าง ได้ทราบว่าทั้งพ่อและแม่ไม่ได้หลับนอนตลอดคืน นั่งคอยเวลากลับของข้าพเจ้าด้วยความเป็นห่วง และได้ว่ากล่าวติเตียนที่ข้าพเจ้าเที่ยวสนุกสนานจนลืมบ้าน ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นห่วงเพียงไร คอยแล้วคอยอีก ไม่ได้นอนตลอดคืน ข้าพเจ้ารับผิดกับท่านที่เที่ยวเพลิน แต่ในใจข้าพเจ้าอดนึกไม่ได้ว่า คนอยู่บ้านไม่ควรเป็นห่วงคนไปเที่ยวสนุกสนาน ถ้าเป็นข้าพเจ้าก็จะนอนให้สบายไม่ต้องเป็นห่วง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพียงแต่เข้าห้องล้มตัวลงนอน หลับไปเพราะความเพลียและอดนอน บัดนี้เหตุการณ์เหล่านั้นได้มาถึงตัวข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจึงได้สำนึกตัวเอง ความรักและความเป็นห่วงของพ่อแม่ ที่มีต่อลูกนั้น มีมากเพียงไหน แต่ก่อนข้าพเจ้าไม่เคยนึกไม่เคยสนใจเลย ขณะนี้ข้าพเจ้ารู้ตัวแล้ว แต่เด็กวัยรุ่นยังไม่รู้ เพราะไม่ได้สนใจ ไม่มีทางจะรู้ได้ว่าความรักของพ่อแม่นั้นลึกซึ้งเพียงไร จนกว่าจะได้ตำแหน่งเป็นพ่อแม่ เมื่อนั้นแหละจะต้องกลับมาหวนคิดถึงพ่อแม่ เมื่อนึกก็ตื้นตันน้ำตาจะไหลออกมาให้ได้ ความรักของพ่อแม่นั้นบริสุทธิ์ สุขุมและอบอุ่น แม้จะไม่แสดงออกมาก็ฝังไว้ในส่วนลึกของหัวใจ แม้ลูกจะเป็นคนร้ายดีอย่างไร พ่อแม่ก็ไม่สามารถจะทอดทิ้งได้ ผิดกับความรักของหนุ่มสาว เป็นความรักที่สดชื่นหวานฉ่ำ รักอย่างหลงไหล ใฝ่ฝันปานจะกลืน เป็นความรักที่รุนแรง ครั้นความรักจืดจางหมดลงก็เกิดความชังขึ้นมาแทน แม้แต่หน้าก็ยังไม่อยากมอง อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกล ลืมความรักที่หวานชื่นซึ่งเคยมีมาแต่อดีตเสียสิ้น บางรายก็ในที่สุดก็ประหัตประหาร ถึงแก่ชีวิตก็มี ความรักของพ่อแม่สุขุม แม้จะมีการดุด่าเฆี่ยนตีบ้างก็เป็นความหวังดี ไม่มีความอาฆาตมาตร้าย แค้นเคืองอยู่ในใจของพ่อแม่ แม้ลูกจะผิดก็ให้อภัย บางครั้งเสียสละยอมพลีชีวิตเพื่อลูก สุดที่จะหาความรักอันใดมาเสมอเหมือนได้ยากยิ่ง ความดึกและความเงียบสงัดทำให้จิตใจหวนไปนึกถึงแต่ชีวิตเก่าๆ อันเป็นความหลังที่ได้ผ่านมาแล้ว ข้าพเจ้าต้องตื่นจากภวังค์ได้ยินเสียงบุตรข้าพเจ้าเข้ามาในบ้าน พร้อมด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม กล่าวกับข้าพเจ้าว่า พ่อยังไม่นอนหรอครับ พ่อกำลังคอยเธอ แกพูดขึ้นด้วยกิริยาร่าเริงว่า โชคดีครับพ่อ ปีนี้อาจารย์ห้ามไม่ให้มอมเหล้าน้องใหม่ เหมือนปีที่แล้วมา ผมเลยรอดตัวไม่ต้องคอยหลบหลีก ข้าพเจ้าพลอยโล่งใจเมื่อทราบว่าสถาบันแห่งนี้งดการดื่มเหล้า ไม่เหมือนบางปีก่อนๆ ข้าพเจ้าคิดว่าถ้าปีต่อไปงดการมอมเหล้า ก็จะเป็นที่พอใจสำหรับผู้ปกครอง ที่ไม่ชอบให้บุตรดื่มเหล้าเมายา เช่นข้าพเจ้าเป็นต้น สำหรับผู้ที่ถือคติว่าลูกผู้ชายต้องดื่มเหล้า เป็นคงจะไม่พอใจ เพราะจิตใจคนเราไม่เหมือนกัน ในสิ่งเดียวกันย่อมมองกันไปคนละแง่ ทั้งดีทั้งร้าย หากว่าสถาบันแห่งนี้จะมีประเพณีนี้ขึ้นอีก ก็ขอให้เป็นเพียงให้พวกพ้องน้องใหม่สมัครใจเอง ไม่ควรบังคับให้ดื่ม เพราะบางคนไม่ต้องบังคับก็อยากอยู่แล้ว ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นการยุติธรรมดีสำหรับผู้ที่อยากดื่ม และไม่อยากดื่ม ข้อความที่ข้าพเจ้าเขียนขึ้นนี้ หากจะเป็นที่กระทบกระเทือนผู้ใดบ้าง ข้าพเจ้าต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย